สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะฮะไร่คงไทย202จังหวัดเพชรบูรณ์ครับตอนนี้แดดเปรี้ยงๆนะฮะ38องศาครับบ้านไผ่ขวางนะฮะ วันนี้พามาชม การทำร้านนะฮะทำร้านพุทรา โน้มโยงกิ่งนะฮะพุทราได้1 ปีแล้วเตรียมที่จะทำการบำรุงดอกบำรุงผลนะครับ พุทราสามรสแสงทองครับผมติดลูกแล้วครับอันนี้ก็ตัดแต่งสาวได้2 เดือนฮะตัดแต่งสาวเดือนมีนาคมนะครับ2023นะฮะอันนี้ก็ พอเราตัดแต่งสาวเสร็จนะครับ ต้นนี้ก็อายุ1 ปีพอดีนะฮะเพราะว่าตอนที่6 เดือนมันมีลูกทิ้งแล้วแล้วก็เดือนมีนาก็มาตัดแต่งสาวครับ ตัดแต่งสาวอันนี้ก็มาทำโยงฮะ มาทำร้านครับ ทำร้านโยงนะฮะแล้วก็บำรุงดอกผลครับ พุทรานะฮะ1 ปีนะครับอันนี้1 ปี ก็จะมีปลูกไว้400 ต้นนะครับก็จะมีที่โคกนะฮะ ที่โคกแบบนี้ครับก็ประมาณสัก200 กว่าต้น แล้วก็ที่ลุ่มนู่นฮะที่ลุ่ม เป็นท้องนาฮะมันจะมีที่โคกกับที่ลุ่มที่ลุ่มก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ 80% ครับ 80% ที่โตนะฮะ นี่พามาชมครับผม มามัดนะฮะตอก3 มุมครับเพราะว่า ไม้ไผ่มัน ถ้าตอก4 มุมเนี่ยมันจะใช้เยอะฮะข้างล่าง4ข้างบนก็4ก็เป็น8 ลำ อันนี้ก็เลยตอก3 มุมฮะ ข้างบนก็3นะครับข้างล่างก็3ก็เลยเป็น6นะฮะ อุปกรณ์ครับตัวนี้สำคัญมากนะฮะอันนี้งบอยู่ที่30 บาทฮะงบตะปูนะฮะไม้เองนะครับ ตัวนี้จะขึ้นตอกนะฮะตอกข้างบน เหลาไม้ให้แหลมแล้วก็ขึ้นตอกข้างบนครับ กำลังติดลูกครับผมกำลังติดลูก ตอนเช้าๆเนี่ยฮะผึ้งเยอะมากนะครับผึ้งมาช่วยผสมเกสรครับ นี่ก็เพิ่งจะโยงนะฮะเนี่ยโยงครับ เอาเชือกยางยืดนะฮะเชือกยืด ซื้อมา ผ้ายืดนะฮะซื้อมาแล้วก็มัดดีมากเลยครับแน่นดีแล้วก็โยงได้ด้วยครับ นี่ก็ฉีดปุ๋ยฉีดยาไปเมื่อวานครับใบเขียวเร็วมากเลยนะครับโบรอนแคลเซียมนะครับ บำรุงดอกบำรุงผลครับ กำลังติดดอกนะครับตัวนี้ กำลังบำรุงฮะ พุทราสามรสเนี่ยมันจะ รสชาติเขาเนี่ยจะหวานนะฮะหวานนำนะครับเปรี้ยวนิดนะฮะ แต่ถ้าดิบก็จะมีฝาดหน่อยกรอบอร่อยมากครับ นี่ก็ยังไม่ซอยกิ่งข้างล่างออกนะครับอันนี้ซอยออกแล้ว แล้วก็จะมีพันธุ์ พวงทองฮะมาปลูกผสมเกสรฮะทำให้สามรสเนี่ยจะดกกว่าเดิม พวงทองนี้ก็เวลาสุกเนี่ยครับเขาก็จะหวานฮะดิบเขาก็จะฝาดแต่เขาดกฮะดกกิ่งหักเลยแหละ ดกมากครับพันธุ์นี้กินได้ครับขายได้ฮะหวานเอามาไว้ปลูกไว้ผสมเกสรฮะ ใบเขาก็จะ ใหญ่กว่าสามรสนะฮะสามรสแสงทองหน่อยนะครับ แต่ดกครับดกแล้วขั้วเหนียวนะครับนี่ สามรสแสงทองก็ขั้วเหนียวนะฮะขั้วเหนียวสามรสแสงทอง พันธุ์นี้นะครับขั้วเขาจะเหนียวครับไม่ค่อยร่วงง่ายนะฮะ อันนี้ก็ปักสี่นะครับ ปักสี่แต่ยังไม่มีไม้ มานะฮะอันนี้ปักตอนแรกมาคำนวณดูแล้วไม่พอก็เลยไปปักสามครับ นี่ก็รอไม้มาข้างบนอีกนะครับรอตัดใหม่ คงจะอีกหลายวันฮะกว่าจะเสร็จนะฮะนี่ก็ทำมาก็4 วันแล้วครับเนี่ย4 วัน ได้เป็น100 กว่าต้นครับ4 วันได้100 กว่าต้น ก็งานเอาการเหมือนกันฮะหนักเอาการเหมือนกันนะครับตอกเสาเนี่ยครับตอกเสาขนไม้เนี่ยฮะ แล้วก็มัด นี่ก็เป็นแปลงตัวอย่างครับสำหรับท่านที่กำลังปลูก1 ปีนะฮะทำตามได้นะครับ ทำตามอย่างได้แต่ถ้าไม้เยอะก็ทำแบบนี้เลยครับ นี่ฮะอันนี้ผมก็ทำแบบนี้นะฮะแต่อันนี้ยังไม้ยังไม่มีครับรอตัดมาแล้วค่อยมาใส่อีกที ปลูกกันเยอะนะครับพุทราสามรสเนี่ยฮะแสงทองเนี่ยมันขายง่ายขายคล่องครับตลาดต้องการนะฮะ40 กว่าลูกโลครับ สายพันธุ์นี้นะฮะเอาไว้เวลาเก็บ ถ้าแปลงไหนที่ขายไม่ทันนะฮะเก็บไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถที่จะนำมาตากแดดได้ครับเอาไปเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีทั้งต้นโตต้นไม่โตครับเข้ากันไป แต่ถือว่าสวยมากครับอันนี้ก็ดูแลเดือนละครั้งนะฮะ ดูแลเดือนละครั้ง ใน1 ปีนะฮะ1 ปีแล้วนะครับดูแลเดือนละครั้งเพราะว่าลงมาดูแลได้แค่เดือนละครั้งครับ ถือว่า ได้แบบนี้ก็ ถือว่าโออยู่ครับโออยู่แต่ถ้าใครที่ปลูกแล้วท่านใดที่ปลูกแล้วนะฮะดูแลเดือนละ อาทิตย์ละครั้งครึ่งเดือนครั้งเนี่ยโอ้โหจะโตดีมากครับรดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาเนี่ยฮะ จะโตเร็วมากครับ ก็ติดตามกันต่อนะฮะเพราะว่า ติดตามกันต่อครับเดือนกรกฎานี้ก็ปลายเดือนก็น่าจะมีผลผลิตให้